แถวนี้เขาจะ ทำต้นไม้ขายกันครับ ต้นทุเรียน นี้ สวนคุณแมวครับรู้จักกัน ขายต้นทุเรียน ขายถูกครับต้นหนึ่ง ไม่ถึงร้อยต้นใหญ่ ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย มีทางไปขึ้นเขาใหญ่เขาใหญ่ครับ อากาศดีมาก ร้านกาแฟ ส้มโอนะครับขายข้างทาง บรรยากาศตอนเช้านะครับ บ้านสวนริมเขาครับเป็นรีสอร์ท เลี้ยวขวาเข้าไปครับ นี่นะครับ ลุงแกขายต้นไม้ถูกมากครับ ต้นละห้าบาทสิบบาท ต้นมะละกอ ลุงมะละกออะไรเนี่ย แขกนวล นี่อยู่บนสันเขื่อนนะครับ นั่นจะเป็นชุมชนข้างล่าง ใครชอบออกกำลังกายมาวิ่งเล่นได้เลยนะครับ เขาให้ขึ้นได้ ที่เขื่อนก็มีให้เล่นน้ำได้นะครับ น้ำนิ่ง ใสสะอาด แต่มีจระเข้หรือเปล่าไม่รู้ ลงไปเล่นอาจจะโดนงาบ <laughs> คนไปพายเรือเล่นนะครับ ตกปลาได้ ฟรีไม่เก็บตังค์ ปลาเยอะด้วย ใครชอบตกปลามาได้เลย นี่ครับ ต้นไม้เขียว งามมาก หน้าฝนนะครับ มีต้นมะละกอด้วยขึ้นเอง แต่เป็นตัวผู้ ดอกเต็มเลย นี่นะครับ ต้นมะละกอ ดอกมะละกอเขาเอาไปยำได้นะครับ ต้องเอาไปลวก แล้วก็เด็ด เด็ดเอาเฉพาะดอก ยำดอกมะละกอ ผมไม่เคยกิน แต่เห็นดูในทีวี นี่ครับ สวยงามครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ